เวลาดูเขาดูยังไงพี่
มันผุดเลยครับ
อ๋อมันผุดขึ้นมาแล้วเราสังเกต
ครับต้องรอมันรอมันเผินขึ้นมา พอมันขึ้นมาถึงผิวน้ำถึงจะรอยิงมัน
โอ้ใช้ความไวหน่อย
ครับ ไม่ค่อยโดนหรอก <laughs> นานๆจะโดนสักที
พี่พี่อยู่สุพรรณเหรออยู่
อยู่นี้ ครับ
เห็นพี่อัพใน ยูทูบ ไปแต่ว่าให้บ่อยผมอยู่บ้านผมอยู่นั่นแหละ
เหรออยู่ไหน
อยู่ระโด
อ๋ออยู่ลาดโด แถวไหนอะ ข้างหลัง
สาสาพ่อแก่
อ๋ออยู่หน้าศาล
ครับ
ครับ
ผมมาอยู่นี่หลายปีแล้วเห็นลงพื้นที่ไอ้นี่ไงใน
อ๋อ น้ำท่วมยังน่ะเที่ยว
ยังพี่
ยังเข้าทุ่งแล้วแต่ยังไม่ถึง
ใช่ใช่ยังไม่
อ๋อ
ยังมาไม่ถึงธรรมดาบ้านผมต้องท่วมก่อนตอนนี้ป่าโมกท่วมก่อน
ไอ้นั่นมันเขื่อนมันยังไม่เสร็จไง เขื่อนประมงมันยังไม่เสร็จดีนะน้ำใหม่มาอีก
ที่อาการไม่ค่อยอะไรพี่
ครับครับ
ยังขึ้นมา
เงียบ
ตู้ไม่ดู
ยิงยาก เป็นสิบ
โดนเปล่า
ไม่โดน ขึ้นตรงเนี้ยค้างสายไฟเลย ไอ้โพ โดนแล้วโดนแล้ว
เดี๋ยวรอเกียวไฟด้วยนะ รอเกียวไฟด้วย
เอาโดนเหรอ
เออ
กล้องเปิดป่ะ แล้ว ได้ป่ะ เอาอันนี้ไปฝากหัวหน้า ได้สายปะ ปล่อยอีกหน่อย
เดี๋ยวเจ้าขวา
ได้ยัง ได้แล้วเดี๋ยวทำไงวะมัดเหรอ
เออไม่ไม่ต้องมาหรอกพี่ก็ จะพี่ไปหลังฝั่งนู้น
เดี๋ยวมันใส่มันไปเยอะแยะไง
ก็เดี๋ยวผมจับไว้ให้ไง
ฮะ เอ้าชิบหายแล้ว
เดี๋ยวผมจับไว้ให้ เอาปืนเคี้ยวอ่ะพี่
มามามาเคี้ยวซ้ำเดี๋ยวเราจับเอง
อ่ะพี่พี่ลองเหมือนจะเงี้ยงท้ายแล้ว
ปลายอมแล้วเคี้ยวเอาเลยเออเดี๋ยว อ่ะเอาท่าเนี้ยท่าเนี้ย
เดี๋ยวเอา ถั่วหน่อยได้ไหม
เออเออ ข้ามว่ะ
โอ้ข้ามสวยแล้ว เราขึ้นปืนเร็ว
ไม่เป็นไรมาปลายอมแล้วเชี่ยวเอาข้อลงดีกว่า เออ
ผมปล่อยเขาบอกนะ
พี่พี่หลังใส่อยู่เลยใช่ไหม
เออ ปล่อยไปเลย
โอ้โหผมเจอหลุดว่ะ
มาลงขอให้หน่อย
ต้องมาลงข้อให้พี่ด้วยหน่อย
เดินดีๆเดี๋ยวชนรถเขาพัง
ต่ออยู่ไหนแล้ว
ขออยู่ไหนวะ ได้เงี้ยงเดียวแหละ แต่น่าจะติดกระดูก
เฮ้ยเหมือนเหมือนตัวใหญ่เลยเนี่ยโดนอย่างเงี้ยแหละ
แต่เงี้ยงเดียวอะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะหลุดไหมรอก่อนไหม
ได้ ไม่หรอกเอาละมันอยู่แล้ว
เลยเลย ต้องไปทางนู้นได้ได้พี่ อ่ะ
อืม หย่อนเลย คืบ ทีนึง คืบ
มีอะไรพี่ช่วยไหมครับ
อยู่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 
อยู่อ่ะ
อยู่แล้ว โอ้อยู่น้อยเดียวเอง โอ้น้อยเดียวเองว่ะ
เร็วอีกหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยจะหลุดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยมันหนังเหนียววะ
หนักเหนียว
ใจหายเลย
จุ่มเข้าไปปลายเงี้ยง ตะขอนิดเดียว ก็บอกไปแล้วใช่ไหม
นู้นผมบอกอยู่นู้น
อ๋อสายมันยาวสายมันยาว
ไหนพี่แก้ฝั่งนู้นป้าตรงหัวฝั่งนู้น ฝั่งนู้น พอได้ พอก็
ขึ้นแรกขึ้นแถวนี้เหรอ ฝั่งนู้นยิงที่กว่า
ตัวใหญ่อะเห็นไม่ดู
ก็บอกแล้วมันขึ้นบอกขึ้นแถวนั้นมันไม่มาหน้าสะพานมันหายไปเลย มันก็ต้องไปโผล่ทางนู้นเลย โอ้ย โผล่ไหม ไปหน้านะตัวเนี้ย หลังดำไปเลยอะ แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ แล้วไปซื้อซื้อไอ สปอนเซอร์มาเลยเนี่ย ห้าขวด ของนายด้วย ไปซื้อมาให้ด้วย
เอาสปอนเซอร์ พี่กดครับ
ห้าขวด โดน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  ปลาอะไร
เจ้าจะเข้านู้นอ่ะ
แน่นอนเลย อ่ะยิงใกล้เหรอ
อันนี้พี่เลยเลย
สุดยอด เฮ้ยกดจังเลยวะ นิ่มๆมาเลยนิ่มๆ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 เข้าหัว นิ่มๆไปเออ
ไม่เป็นหรอมั้ง
ใหญ่หรือไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
กดอย่างเดียว โอ้ยท็อปไม่ทันว่ะเขากกหู ให้ท็อปซ้ำ <laughs> ควงเลยอ้วนตับเลยว่ะ
เออของเป้งเลยวะ
เออ
เออมันช็อตบอดี้นะฮะ
ไม่ใช่หรอกมันไข่
โอ้ ช็อตบอดี้ เออเรียบร้อยตายเลยมั้ง เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนอีกคนนึง อึ๊บ โอ้ยหัว
เฮ้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยดอกงอเลยดูดิ
เฮ้ยมันมีดอกสองดอกดอกงอว่ะ
เฮ้ยโดน อ้าวอ๋อดอก
ดอกงอดอกงอดอกเข้าหัวงอเลย ดอกเบนอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดอกเวนดอกเวน ดอกเวน
สามแล้วงอเอามันดิ
เอายกไปเลย
ดอกเบนปลาบินอะโอ้ยอ้วน สมบูรณ์ ระวังปืนระวังปืนเอาปืนออก เบี่ยงมาซ้ายเบี่ยงมาซ้าย
อันนี้
โอเคโอเค
ยัง มันปืน
โอ้ยสี่ห้าโล
โอ้ เดี๋ยว
ดอกเดี้ยงเลยอะดอกอะ แม่นจัด
เรียบร้อย
ตาย
เข้ากลางหัวเลยไม่ต้อง
ตาย
สหายลูกดอกตาย
ลูกดอกตายในหน้าที่เบนปาบิน
เป็นปลาบินนะครับ สี่เซน เอาลูกดอกไปเข็มไม่ได้ดิ
ของผมมันช้างยังไม่เข็มเฮ้ย
รอเลย ได้แค่นี้เดียวเฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยน
โอ้โหพี่ ตัดอย่างเงี้ยกลับมาหักนะครับ
ไม่หักหรอก
เดี๋ยวค่อยไปดัด
นะครับ
เอาไหนๆก็เอาไปอีกตัวหนึ่งเนี่ย
พอครับแต่ถ้าที่โพเอาครับ
เหลือ เหลือเท่าไหร่
เจ็ดสิบ ก็พอดีนะ
เหลือเท่าไหร่วะ อ่าเนี่ยท็อปท็อปรางทองเหลืองปิดการขายเทโพไปแล้ว
ถ้าได้ไม่เกินใจหกเจ็ด
สามโลสองเนี่ย
ไม่เกินหกเจ็ดอะเทโพเอาไหม
ก็พี่ยิงกับสายสิบอย่างเดียวเลยหก
อ่า
เอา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 วันนี้เอา
เจ็ดพี่ไม่ยิง วันนี้เอา
ว่ะ
อะไรวะยายข้ามฟาก
เอ้ยอ๋อนึกว่าจะข้าม <laughs> ambulance นะ
เล่นรถตู้เลยเหรอ
ambulance นะ หวานเจี๊ยบ <laughs> ซ้ำไม่ได้แล้ว ปลาอะไร ปลาอะไร อ๋อเขาจะเลี้ยงสายไหม
รอยิงรอยิงตัวต่อไปก็
<laughs> เขาจะเลี้ยงสายไหมว่า หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องปล่อยแล้ว
โหไปนู่นเลยเหรอ
ก็หมดแล้วอะก็หมดรอดอะ
ต้องวินแล้วนะ
หมดหมดปอกอะ
ต้องวินแล้วนะ
หมดปอกอะ โอ้โหสองลุมหนึ่งอะ หมดปอกของแท้
ใช่ไหมเนี่ย
สามโลใช่ไหมสามสี่โล
สามโล
จริงป่ะทำไมไปแรงจังอ่ะ
มาโดนห้างเห็นเลยว่าโดนห้าง
โดนห่างโดนห่างโดนห่างปลาโดนห่างไปอย่างเดียวนู่นไงขึ้นแล้ว
หลามดิเอ้า
เฮ้ยเกินเกินเกินห้าหก ห้าหกโล
มันโผล่มันโผล่มาไม่เต็มตัวด้วยนะ เว็บ
มันมันจะไม่ทันหายใจหรอกปลาตอนนี้มันเป็นห่าอะไรไม่รู้ข้างล่างก็เป็นไง ไม่มีเสียงนะแต่ก็ เว็บ เบาแต่ไม่แรงอ่ะ แต่เห็นตัวแต่ว่ามันอยู่ใต้น้ำ โอ้ย
ช่วยสาวไหม ลมพลังไว้
หัวหน้าไปยิงก่อน หัวหน้าไปยิงก่อน
ยาวอะโคตรไกลอะ เจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตร
ได้ไหมได้อยู่
มาแล้วเว้ยเกสกี
โอ้มันเลยอยู่ขาเฮ้ยเกินห้าหกโล
เออเราดูลิ้นหนามขนาดนั้นมันน่าจะใช้สามอ่ะห้าต้องมีแล้วมั้ง
เออห้าหกโล
อืม
เฮ้ยเกินเกินห้า ใหญ่ใหญ่ เผื่อสิบ
มันเห็นมันเห็นแต่ปากมัน
พอลอยแล้วโยกเลย
นี่ถ้ามีร้อยเมตรก็ปล่อยร้อยเมตรนะเนี่ย
เอาเร็วๆพ้นแล้ว เอาเร็ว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 
อ่ะ
เอาใส่ขมวดอีกเร็วเลยเฮ้ยมันพ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดตรงขมวดเนี้ย ที่มือซ้ายอ่ะ
เอาบันไลแล้วทำไงวะวนไปก่อนได้ไหมวนไปก่อน
เออขาดปมแล้ว ปมมาอย่าให้ลงไปแล้วกัน
เบี้ยงไปอีกได้ไหม
เอาที่สบายใจ
อย่าให้เข้าน้ำเบาเนี่ย
เออมันไม่มีเบาหรอกตรงเนี้ย <laughs> แต่ละคืบเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก ตรงนี้น้ำมันดันมันจะเบาแถวนี้ตรงนี้น้ำวน จริงๆแล้วต้องอยู่สูงๆว่ะผลเนี่ยยืนข้างบนอะ โยกให้ลอย
ไม่ใช่เก็ตสกีมา
เออโยกให้ตะกีมา
ถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ
คืนมันยอมแล้ว
ตายแล้วอ่ะ
มายอมแล้ว โยกเร็วๆอย่าให้จมนั่นแหละวึบ รอบเจ็ดอ่ะโอ้ยห่างใหญ่ว่ะ
อืม ห้าไม่ต่ำ
ห่างเบลอเลย
โอ้ตะกี้แล้ว
สกีเลย
ไว้ไว้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เข้ากลางห่างเลย ทะลุอ่ะ ไม่ต้องซ้ำแล้ว ยอม มันปล่อยไปเลยอยู่ขา <laughs> นานๆมาก็เอาให้เต็มที่ไป
ให้แซ่บไป
อืม ถ้าหลุดหลุดแล้ว
โอ้ทะลุข้างนะทุกดอก โอ้โห นี่โห อีหมอสวย
ไม่ใหญ่นี่หว่า ห้าโลได้อยู่
อ๋อแล้วสี่ห้าโลไปอยู่
โอ้ยได้อยู่นะ
สี่ห้าโลได้อยู่
เดี๋ยวถวม
เขาบนลงล่าง หยุดการ ไอ้นี่ทั้งทั้งหมดวางอาวุธ
จับได้เลยเหรอมอ
เออ หยุดการเคลื่อนไหวกระดูกหักไปแล้ว ห้าโลห้าหกโล
อุ้ยเกิน
ใหญ่อยู่นะ
เกินนะหนักอ่ะ
อุ้ยใหญ่ว่ะ
อ้วนใช่ไหม
ใหญ่ อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่
หนักหนักหนัก
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
หกโลกว่า
โอ้ใหญ่ของผม
หกโลหกโล
ใหญ่กว่าหกโล
เดี๋ยวนะจับแล้วนะ
โอ้เขาดีเขากลางห่างเลย
นี่อยู่เกิน
เนื้อยุ่ยแล้วอะ
แต่ก็ปึ๊กไปบ้างแล้ว
ยุ่ยแล้วเนื้อ
แต่ก็เข้าข้างเงี้ยงด้วย
มันไกลไง
ผลปลดทุกดอก เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงไส้ไปเลยนะไอ้นี่ปมอยู่ข้างใน
เออปมอะมันเป็นปมอยู่
เออแต่ก็อยู่ไกลอยู่ได้
เออแล้วอยู่ไกลแล้วพูดถึงว่าถ้าจะไปเลี้ยงใหม่ก็ได้อยู่
อยู่ไหนไม่รู้สีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยอีกอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมโดนอีกตัวแล้ว
เออ
โอ้ยนี่มันอยู่นี่เลยอยู่
ผมปล่อยอีกอ่ะ
เออมันอยู่สองที่สุดท้าย
นี่เลยอ่ะอยู่ด้านซ้ายอ่ะ
เมื่อกี้ผมยังปล่อยเรื่องอ่ะ
<laughs>
ไว้สุดแล้วเล็กหน่อยเดียว
ตัวล่างตัวล่างดอกล่าง
ไปดูยังไม่ปล่อยได้ไงอ่ะ
เข้าเนื้อไหม
เข้าดิ
เออ ยาวหกโลกว่า
แต่มือแกะปลาหมอเจ็บโอ้โหเจ็บทั้งมือ
มันทกไปแล้ว
เออ
มือมันเปื่อยอยู่แล้ว ตรงนี้วางตรงนี้ดิ ออกเขาจะถ่ายรูป เอาดอกมา
โอ้ยอ้วนโอ้โหห่างเพิ่งอ้วนมาเลยดูดิ
เออ
เป้งเลยอ่ะ
โอ้ย ข้ามหลังเหรอ อะไรวะ เน่าเลย ค่ะเออข้ามหลังไปหน่อยเองนะ โอ้เน่าขึ้นมาเลย
ไม่ได้มองมองไปตอนพี่ยิงแล้วพี่น้ำแล้ว พี่น้ำเป็นรู้เลย
เน่าขึ้นมาเลย
มันจะข้ามแต่ว่าโดน
ปลาอะไร หนังขาดไปแล้ว
เออว่าเออมันเหมือนว่าจะข้ามอาจจะโดน
อ่าน่าจะล่างห้างอ่ะ ไปท้ายๆอยู่
ตอนนี้เยอะด้วยไซโลอ่ะ
พี่ถึงตัวไอ้เทโพวะ เทโพวะ เทโพเว้ย
ไอโพ ใช่ป่ะ หวาย
เขาหายก็ทรงเดียวกับเชี่ยวเลยนะ ทรงอ้วนๆนะ
อ่ะแล้วทำไมไม่คนยิงกันล่ะ
กำลังคุยเอ้ยเทโพ
กำลังคุยกันอยู่
มันนี่มันขึ้นนี่
ไอ้หวาย
ขึ้นใต้ข้า
เฮ้ย
มันเมื่อเทโพนะ
ไม่ว่า
หวาย
เออทรงเดียวกับเชี่ยวไหม
ตามมา
เออ
ปลาของวันนั้นเราได้ไปแล้ว
พอไหม
โอ้ยปอดเอามาแล้ว
ฮะ
ปอดเอามาเลย
ยกเลยไง
เออ
โอ้ย
ไส้เซยเอามาหมด
โอ้โห
ปรับแลบ
เออ
เฮ้ยของเราใหญ่กว่าเว้ย
ซื้อ
ของเราใหญ่กว่าวันนั้นเอ้ยของเราเล็กกว่า
ตับแล้วเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไปตับแล้วเหมือนกันแล้ว
สองโล
มัวได้คุยกับพี่ต้อมเหรอป่าขึ้นแม่งใต้ข้าหมองนี่
สองโลอยู่ไม่ไม่คิดเลย ของเราไม่ได้โลนั้นนะ
อย่างแม่นเข้าการขอ
กันคอเลย คนแล้วทำไม
โคน ยิงไฟแตกหมดเลย
เฮ้ย
ยิงคนเดียวด้วย
เชื่อแล้วมอสเชื่อแล้ว
โอ้แน่นอนว่ะ
บอกเทโพโดน
โอ้โหเต็มเต็มหัวเลยมั้งอะ
โอ้แม่นจัด
เข้าไปแป๊บเดียว
ยิงไกลด้วยนะเข้ากลางกระบาลเลยเผลอๆไม่ทะลุนะ
แต่ว่าไม่มีใครมองเลย
ไม่ทะลุหรอกเฮ้ยมึงทำดีๆนะ ถ้าจะเร็วก็เร็วเลย
ของมันง่ายเลยนะ
ข้าวได้เลยมันมาแล้วเนี่ย
ท่านท่านใส่ให้มัน
เฮ้ยไม่ไม่ทะลุหรอก
โอ้ยหัวปักหัวอีกแล้วว่ะ
นั่นแหละได้อ๋อเข้าเข้า
โอ้ย อ๋อ
ผ่านเงี้ยงแล้ว
เงี้ยงล็อกเงี้ยงล็อก
ทะลุเข้าปากแล้ว
เข้าเข้าเงี้ยงแล้ว ไม่ต้องสามหรอก
อืมอยู่
เอาถือดิ
สีสองสีสองเออ
ตามไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกโอ้ยใหญ่นัว
มินแล้วไอ้
เออ
โหลั่นเลย
รถเขาดีกว่าวะมินจัดเลยอะ
ยิงปาก
ไปยิงโดนมันได้ยังไงวะเท่านั้นอะ <laughs> เส้นเดียว
มันยิงปากอ่ะ
เส้นเดียว
เฮ้ยท็อปรอเอฟอยู่นะเว้ย
โอ้ย
เออมีคนรอเอฟนะ
เออ
เขาจะขายอ่ะ
โอ้ดอก ดอกสภาพดอกไม่รู้ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปเงี้ย
อุ้ยห้าโลต้องมีเว้ยห้าหกโล
ยิงปากเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่รู้วะทำไมน้ำมันไม่เลิก
ห้าโลแล้วจะมีวะ
แต่ห้าโลได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ทิ่มมาทางนี้ วางปลาลงไปก่อน
มันขึ้นแหละมันขึ้นแหละ
มองมองไม่ทันมองมา เลย
สองคนนี้มันเข้าฝักสุดๆ
เออ ตัวตึงทั้งคู่
อุ้ยอุ้ย ไม่ทันแล้วลงไปแล้ว ขาแวบเลย ไปไม่ได้ เกินความสามารถ
ฮะ
พันแล้วเข้า
ใช่เหรอ ผมว่าของพี่โดนนะใต้วิ่งอยู่คนเดียว
พันหรือเปล่าวะ เฮ้ยป่าพี่นี่ว่ะ
ก็เปล่าพี่
ของเขาอยู่ป่ะเฮ้ยพันแล้วเข้า
พันนะ
เฮ้ยคนละตัว
ฮะ
คนละตัว
ยิงป่ะ
ของเราอยู่นี่
เออเฮ้ยปลาคนละตัวเปล่า ของพี่นุ้ยอยู่นี่
เหรอ อะไรวะ เออตัวเดียวกันเว้ย หรือก็ปลาคนละตัว สายแม่งไปคนละเรื่องเลย อะไรวะ อีกแล้ว ยังไงอะกลับมาอีกแล้ว โดนอะไรอะมันไม่ดึงกันป่ะนะ โอ้ ขวางโดนท้องเหรอ เหรอ
นี่เหมือนมุ่นเหมือนมุ่นอยู่นะ
น่าจะโดนท้องว่ะ
ผมว่า
ที่มันดึงมาจะเอาแนวตั้ง ไม่สามารถไปซื้อข้อ
ทำอะไรไม่ได้ละสายก็ไม่มา
ยิงฟ้ามาได้เลยก็ไม่
เราบิดขวาบิดขวาไม่มา
ว่าด้วย
เออบิดขวาแล้วไปไหนเลยไม่รู้ โดนหลังเว้ย มอนเอาชัวร์ๆนะ
ใช่ครับโดนแล้วหมอโดนแล้ว
โดโดนละ ย่อนปลาไปหน่อย อยู่อยู่แล้ว แกดอกลุงให้ด้วย
ถ้าลุงดึงเอาไหมเนี่ย
<laughs> ลุงก็ไม่กล้าดึง ตรงไว้ก่อน ย้ายย้ายหมายย้ายหมายลงข้างล่าง เออไปตั้งแต่สามโมงอะ นี่ปิดคลิปได้แล้วนะ กลับบ้าน <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยกล้อแล้วไง
นี่แสดงว่ารวย โอ้โหโลกว่า <laughs> ไอเพี้ยนเขาตกไม้ไผ่ โอ้ตัวนี้พอกับไอตัวนั้นเลยเนี่ย แบนจะแต่เลย เออ